กศน.อำเภอแปลงยาว ร่วมกับห้องสมุดประชาชนอำเภอแปลงยาว ได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติด้านการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการส่งเสริมงานทางการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย โดยการส่งเสริมการอ่าน สืบสานคุณค่าสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนผ่านสื่อออนไลน์ ดังนี้ 1. จัดทำแผนโครงการในการขับเคลื่อนให้สอดคล้องกับนโยบายทางการศึกษา และบรรลุเป้าหมายอย่างเป็นรูปธรรม 2. ส่งเสริมสนับสนุนให้คณะครู กศน.ตำบล ใช้หนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เป็นสื่อในการจัดการเรียนรู้และการศึกษาค้นคว้า 3. จัดทำกิจกรรมข้อมูลความรู้ที่ทันสมัย อยู่ในความสนใจและมีประโยชน์สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้ 4. จัดทำสื่อกิจกรรมโดยใช้โปรแกรม Google Form จัดทำวุฒิบัตรจากโปรแกรม Google Slide เพื่อสามารถจัดเก็บข้อมูลของผู้เข้าร่วมกิจกรรม รวมทั้งเผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อช่องทางโซเชียลมีเดียในเครือข่ายสังคมออนไลน์ 5. รายงานผลการดำเนินงานประจำเดือนเป็นรายกิจกรรม และรวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำสรุปโครงการเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณ เพื่อพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ความสำเร็จที่เป็นจุดเด่นของกิจกรรมนี้ กิจกรรมนี้เน้นในรูปแบบออนไซต์และออนไลน์ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ออนไลน์ ไม่ต้องเดินทางมาที่ห้องสมุด สามารถเรียนรู้เรื่องต่างๆ ผ่านสื่อออนไลน์จากอุปกรณ์สื่อสารต่างๆ โดยที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านสื่อออนไลน์ ได้รับความรู้จากการเรียนรู้สื่อกิจกรรมต่างๆ และทำแบบทดสอบเพื่อรับวุฒิบัตรออนไลน์ เมื่อทำแบบทดสอบผ่านเกณฑ์ 70% ซึ่งได้รับความสนใจในการเข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมาก รางวัลแห่งความสำเร็จ รางวัลชนะเลิศอันดับสูงสุดในการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสุดฝั่งบูรพา จากดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ